สร้อยคอ amethyst ดิบธรรมชาตินะคะ พลอยมงคลที่ ต้องมีนะคะนี่เป็น amethyst สีม่วงสวยงามมาดูแต่ละเส้นนะคะ สีม่วงแบบนี้นะคะ ยาวๆของเราจะมี3เส้นค่ะนะคะ ยาวๆมี3เส้นตามนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูแต่ละเส้นนะคะ เส้นแรกนะจะเป็นเส้นนี้นะคะ เม็ดของเขานะคะก็จะยาวแบบนี้ค่ะโอ้โหยาวเลยนะคะก้อนดิบๆตามนี้นะคะใสโปร่งแสงค่ะสีม่วงสดๆสวยๆนะคะนี่ มาดูการเวลาเราใส่แล้วก็คล้องไปแบบนี้ได้เลยค่ะนะคะ คล้องไปแบบนี้เลยนะเราจะใส่ห้อยมาอย่างนี้ก็ได้นะให้มันอ้วนมาทางนี้แล้วก็ให้มันแหลมๆมาทางนี้ก็ได้หรือว่าเราจะสลับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ให้ด้าน พอเยอะๆตรงนี้แล้วก็ให้แหลมๆให้บางๆจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ว่าเราจะใส่หันไปทางไหนนะคะ ชิ้นนี้สีม่วงสดใส amethyst ธรรมชาตินะคะ amethyst ธรรมชาติชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นที่2นี่จะเป็น amethyst อีกเส้นหนึ่งนะคะเส้นนี้จะมี เม็ดใหญ่นะคะยาวนะคะเรียงต่อกันแล้วก็ สีสันสวยงามตามนี้นะคะนี่ม่วงๆสดๆเลยนะคะ เวลาเราใส่ก็คล้องไปแบบนี้ได้เลยค่ะ รูปทรงประมาณนี้นะคะ ความยาวประมาณนี้ค่ะเราจะเอาแหลมๆไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะบางๆไว้ตรงนี้หรือว่าเราจะเอาหนาๆไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะนี่นะคะแล้วแต่ความชอบเลยจะใส่แบบไหน นะคะ ดิบๆธรรมชาตินะคะ ตามนี้เนาะ ต่อไปชิ้นที่2ค่ะ ชิ้นที่2จะเป็นชิ้นนี้นะคะ นี่ amethyst เม็ดใหญ่เลยนะคะเหมือนกันนะคะแล้วแต่ทรงที่เราจะชอบนะคะความยาวประมาณไหนนะคะ มาดูกันชิ้นนี้เวลาเราใส่ก็อย่างนี้ค่ะคล้องไปค่ะ คล้องแบบนี้ได้เลยนะคะ ด้านหนาๆไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะสวยงามเหมือนกันนะคะหรือว่าจะเอาด้านบางๆไว้ตรงนี้นะคะให้หนาๆอยู่ข้างๆก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ จะแผ่แบบนี้ก็ได้ค่ะ สวยงามเหมือนกันนะคะสีม่วง นะคะแบบยาวมี3เส้นนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปจะมีแบบสั้นค่ะแบบสั้นจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะเม็ดใหญ่แบบนี้เลยนะคะอ้วนใหญ่นะคะ ตามนี้ค่ะ เวลาเราใส่มันก็จะมีตะขอเกี่ยวนะคะ ยาวประมาณนี้ทุกคนนี่ ติดคอนะคะประมาณติดประมาณนี้เลยนะคะเท่ๆเก๋ๆนะคะใส่กับเสื้อเกาะอกหรือว่าใส่กับเสื้อโชว์แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่กับเสื้อ แขนยาวแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะโชว์แบบ พลอยนะคะธรรมชาติเลยนะคะดิบๆตามนี้เลยค่ะเราสามารถหมุนพลิกก็ได้นะคะหมุนพลิกไปพลิกมาแบบนี้ก็ได้นะคะเราจะจัดระเบียบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นคล้ายๆแบบติดคอไปเลยนะคะเก๋เซ็กซี่มากนะคะแบบนี้มี3เส้นค่ะนะคะใครชอบเส้นนี้แคปมาเลย นะคะเส้นนี้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเส้นนี้นะคะนี่จะเป็นสั้นประมาณนี้นะคะเม็ดจะไม่ใหญ่เหมือนเมื่อกี้จะเล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ สั้นกว่าเมื่อกี้นิดนึง แล้วก็ เวลาเราใส่ก็มีตะขอตรงนี้ค่ะ เปิดเลยเวลาใส่อย่างนี้ค่ะมันจะติดประมาณนี้นะคะ ติดคอประมาณนี้นะคะแล้วแต่ความชอบมันเส้นมันจะเม็ดมันจะสั้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะเป็นสร้อยคออเมทิสต์ สวยงามนะคะเก๋ๆเซ็กซี่เท่ๆนะคะใส่ติดคอไปเลยนะคะตามนี้ธรรมชาติดิบๆนะคะ ถ้าเส้นยาวจะมีราคาสูงกว่านะคะเพราะว่าเราใช้ amethyst ที่มากกว่านะคะแล้วก็ น้ำหนักเยอะกว่านะคะชิ้นนี้นะคะจะเป็น amethyst นะคะก้อนยาวประมาณนี้ค่ะยาวแล้วเรียงมาสั้นค่ะนะ แบบนี้นะทรงประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู นี่นะคะ แบบนี้เลยมันจะติดคอเหมือนกันนะคะนี่ประมาณนี้ค่ะ พอเราใส่ตะขอเสร็จแล้วเราสามารถพลิกเรียงพลอยได้เลยนะคะชิ้นนี้ นี่แบบนี้ค่ะ เก๋มากนะคะ แบบทรงสั้นนะคะทรงสั้น amethyst ทรงสั้นนะคะแล้วแบบยาวเนาะใส่ให้ดู ยาวก็อย่างนี้ค่ะ ยาวแบบนี้ นะคะ จะใส่แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่ให้มันลงมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าความยาวเขายาวอยู่นะคะ แต่ความชอบจะเอาด้านหนาไว้ตรงนี้ก็ได้หรือว่าเอาจะด้าน สลับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จะอย่างนี้ก็ได้ ตามนี้นะคะ นี่ โอเคค่ะ อเมทิสต์ธรรมชาติสีม่วงสดใสค่ะ